นั่งแล้วสวยขึ้น อ๋อนี่เป็นธรรมชาติมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
นี่ก็พูดนะกันนะการ์ตูนช่องเก้าไปได้ เอาเหรอ
แล้วพี่หมิงมาพี่แอร์
ตาม
เขามาแล้วเหรอ
แต่ยินนะก็เลิก โอ้ยถ้าพูดขนาดนี้เป็นมึงจะอยู่ไหมไอ ถ้าพูดอย่างมึงนี่ไม่ไหวนะออก
ไม่เคย เบียร์เหรอ
อยากให้ไปไหมล่ะ ก็อยากให้ไป